ก๊อกอ่างอาบน้ำแบบผสม น้ำเย็นก็ได้ น้ำร้อนก็มี ส่วนนี้จะเป็นส่วนหัวก๊อกนะคะ วาล์วปรับอุณหภูมิกับวาล์วเปลี่ยนทิศทางน้ำเนี่ยก็จะติดอยู่ในส่วนนี้เลยค่ะ ตอนนี้ทุกคนจะเห็นวาล์วตัวใหญ่ที่อยู่ด้านล่างใช่ไหมคะ วาล์วตัวนี้จะทำหน้าที่ปรับอุณหภูมิของน้ำและเปิดปิดน้ำค่ะ ก๊อกอ่างอาบน้ำแบบผสม น้ำเย็นก็ได้ น้ำร้อนก็มี สวัสดีค่ะ เจนจาก DONMARK นะคะ วันนี้เจนมีสินค้าของ DONMARK มานำเสนอค่ะ นั่นก็คือ ก๊อกอ่างอาบน้ำแบบผสมรุ่น บี ที แปดศูนย์หนึ่งหนึ่ง ซี ค่ะ รุ่นนี้จะเป็นสีโครเมียมนะคะ จริงๆนะของเราอ่ะจะมีสองสีด้วยกันก็คือสีดำและสีโครเมียม แต่วันเนี้ยเจนจะมา unbox สีโครเมียมให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับก๊อกรุ่นนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ ว่าถ้าเราซื้อก๊อกรุ่นนี้ไปเนี่ยเราจะได้อะไรบ้าง เริ่มที่ชิ้นแรกกันก่อนเลยค่ะ นี่คือฝักบัวค่ะ ฝักบัวจะเป็นแท่นกลมๆตรงๆแบบนี้เลย มาต่อที่ชิ้นที่สองกันเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนหัวก๊อกนะคะ วาล์วปรับอุณหภูมิกับวาล์วเปลี่ยนทิศทางน้ำเนี่ยก็จะติดอยู่ในส่วนนี้เลยค่ะ ชิ้นที่สามก็จะเป็นในส่วนของบังอายและฐานยึดนะคะ ตัวขายึดก็จะทำมาจากทองเหลือง ชิ้นต่อมาจะเป็นในส่วนของสายน้ำดีค่ะ วัสดุของสายน้ำดีเนี่ยทำมาจากสแตนเลสค่ะ บอกเลยค่ะว่ารุ่นนี้ทนความร้อนสูงมาก ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของสายฝักบัวค่ะ สายฝักบัวเนี่ยทำมาจากสแตนเลสเหมือนกัน ข้อต่อจะเป็นทองเหลือง มียากันซึมมาให้ข้างในนะคะ ทุกคนไม่ต้องกลัวเลยว่าน้ำจะรั่วซึม แต่ที่เห็นเป็นแท่งยาวๆแบบนี้ไม่ใช่ท่อนเหล็กเอาไปตีหัวใครนะคะทุกคน แต่มันคือขาตั้งก๊อกค่ะ ชิ้นสุดท้ายของเรานะคะ จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์สำหรับเจาะยึดฐานค่ะ ในส่วนนี้จะมีพุกให้สามตัวค่ะ อุปกรณ์ในกล่องทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ เห็นว่ามันตัวใหญ่ๆแบบเนี้ย อุปกรณ์เยอะขนาดเนี้ยจะติดตั้งยากไหมนะ ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะเริ่มจากการร้อยสายน้ำดีเข้าไปในฐานยึดก่อนนะคะ ต่อมาก็จะใส่บังอายและขาตั้งก๊อกตามคลิปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ขันตัวฐานกับขาตั้งเข้าด้วยกันให้แน่นนะคะ แล้วก็ต่อสายน้ำร้อนสายน้ำเย็นให้เรียบร้อย สายน้ำร้อนจะเป็นสีแดง ส่วนสายน้ำเย็นจะเป็นสีน้ำเงิน อย่าลืมต่อให้ตรงกับสัญลักษณ์ที่วาล์วด้วยนะคะ ขั้นตอนนี้ควรใช้ประแจหรืออุปกรณ์ช่วยขันอื่นๆด้วยนะคะ จะได้แน่นมากขึ้น ในส่วนนี้ถ้าเราไม่มั่นใจก็สามารถต่อน้ำเข้าไปเช็ครั่วก่อนได้ค่ะ เพราะว่าถ้าประกอบไปแล้วเนี่ยจะเช็คยากนิดนึงนะคะ เมื่อเช็คเสร็จแล้วก็ขันส่วนหัวกับส่วนของขาตั้งเข้าด้วยกันให้เรียบร้อยค่ะ เอาละค่ะ ต่อเสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เมื่อเราประกอบเสร็จแล้วเราก็ไปติดตั้งกันเลยดีกว่านะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็วัดระยะปรับองศาของก๊อกให้เรียบร้อย เพื่อจะเจาะรูใส่ปุ๊กยึดน็อตนะคะ แต่ในที่นี้เนี่ยเจนจะขออนุญาตติดตั้งกับฐานจำลองนะคะ ต้องขอโทษคุณผู้ชมทุกท่านด้วยที่ไม่ได้ติดตั้งสถานที่จริงให้ชมกัน โอเค เดี๋ยวเราไปต่อขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็นำฐานก๊อกมายึดได้เลยนะคะ แต่ก่อนยึดเนี่ยเจนแนะนำให้ต่อสายน้ำดีให้เรียบร้อยก่อน ไม่อย่างนั้นน่ะต่อทีหลังยากแน่นอนค่ะ เมื่อยึดฐานก๊อกเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เลื่อนบางอายลงมาปิดฐานได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วหนึ่งส่วนนะคะ มาค่ะ เราไปต่อฝักบัวเล็กกันเลยดีกว่าค่ะ การต่อฝักบัวเล็กก็ต่อได้ตามปกติได้เลยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกทุกคนไปในทุกๆคลิปนะคะ ว่าข้อต่อที่มีน้ำผ่านเนี่ยจะต้องมียางกันซึม ไม่งั้นน้ำอาจจะรั่วซึมได้ค่ะ ตอนนี้ทุกคนจะเห็นวาล์วตัวใหญ่ที่อยู่ด้านล่างใช่ไหมคะ วาล์วตัวนี้จะทำหน้าที่ปรับอุณหภูมิของน้ำและเปิดปิดน้ำค่ะ การโยกซ้ายขวาเพื่อปรับอุณหภูมิน้ำ ดึงขึ้นและดันลงเพื่อเปิดและปิดน้ำ วาล์วเล็กด้านบนจะเป็นวาล์วเปลี่ยนทิศทางของน้ำค่ะ ทุกคนจะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะมีสัญลักษณ์ค่ะ จะเป็นการเปลี่ยนทิศทางน้ำจากหัวก๊อกและฝักบัวเล็กค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีสาระความรู้ที่ดี เจนก็อยากให้พี่ๆทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนด้วยนะคะ หรือใครที่มีข้อสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์เพื่อพูดคุยสอบถามกับทางเราได้เลยค่ะ วันนี้เจนต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย